นะคะเจ้า Next-gen Ranger Raptor เป็นรถกระบะอัจฉริยะที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนั่นเองค่ะ และที่นัดชอบมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือมีคำว่า Raptor สีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทนะคะที่ช่องนัทฟอร์ดค่ะ และคลิปนี้นะคะนัทก็จะพามาชมนะคะ เจ้า Next-gen Ranger Raptor เป็นรถกระบะอัจฉริยะที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้ทำการลงโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะสำหรับ Next-gen Ranger Raptor คันนี้นะคะ มีราคานะคะอยู่ที่ 1,869,000 บาทนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปฟัง ดูสาระดีๆของรถกระบะ1.8 ล้านคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่นัดบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่สมรรถนะเขาเรียกสมรรถนะสูงนะคะ ก็คือ Next-gen Ranger Raptor นะคะ คันนี้นะคะมีพละกำลังนะคะ สูงถึง 397 แรงม้านั่นเองค่ะ และแรงบิดนะคะอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรกันเลยค่ะ เป็นกระบะที่แรงม้าแรงบิดเป็น ถือว่าแรงมากๆ ระดับ supercar กันเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ เป็นเครื่อง V6 นั่นเองค่ะ เป็นเบนซินนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นั่นเองค่ะ ก็จะมีไฟตากับไฟมีไฟ 2 ดวงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟ Daylight นะคะ ซึ่งเป็นไฟ Daylight แบบ C-Cam นั่นเองค่ะและสำหรับคันนี้นะต้องบอกเลยความพรีเมียมของเขานะคะ ก็จะมีคำว่า performance LED อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับตัวRaptor ของเรานั่นเองนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้านะคะสำหรับตัว Raptor คันนี้นะ กระจังหน้าก็บอกเลยว่ามาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมาเป็นฟอร์ดตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้บอกเลยว่ามีกล้องมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลย ก็จะเป็นกล้อง 360 องศานั่นเองค่ะสำหรับตัว Ranger Raptor คันนี้นะคะ ก็จะมีกล่องนะคะ เรื่องเป็นกล่องเซ็นเซอร์กล่องเรดาร์ให้กับลูกค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงล่างของ Next Gen Ranger Raptor ก็จะมีตรงนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัว Raptor นะคะเป็นรถกระบะที่สมรรถนะสูงแล้วนะคะ ก็ยังให้ระบบความปลอดภัยมาแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์เตือนด้านหน้าด้านหลังนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวกล้องรอบคันก็ดี หรือเป็นระบบช่วยในการขับขี่คันนี้มาพร้อมให้กับลูกค้าเลยนะคะ ต่อมาเลยด้านข้างนะคะของเขาก็จะมาในตัว เรียกว่าคิ้วล้อหรือซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดน่าจะประมาณ 4 นิ้วเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กยางขอบ 17 แต่นะคะ แต่ว่าเป็นยางที่ค่อนข้างที่ดอกจะใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นตัว BF นั่นเองนะคะ ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 28570 R17 นั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวแก้มข้างตรงนี้เนาะก็จะเป็นคล้ายๆเป็นตัว ร่องเป็นรูระบายความร้อนนั่นเองนะคะสำหรับตัวใน Ranger Raptor แล้วก็มาในเรื่องของตัวไฟอะค่ะ ตัวไฟเป็นแบบไฟ LED พร้อมมีกล้อง 360 องศาอยู่ตรงกระจกมองข้างตัวนี้ด้วยนะคะ สำหรับตัวบันไดด้านข้างของตัว Raptor นะคะ จะสังเกตเลยว่าเขาออกแบบมาใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นลวดลายแล้วก็ดีไซน์ที่สวยมากๆเลยนะคะ และจะต้องสังเกตเลยว่าตัว Raptor ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็โป่งมากกว่าตัวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แน่นอนเลยว่ามันใหญ่กว่าตัวเดิมแน่นอน เพราะฐานล้อมันเพิ่มขึ้น 5 มิลนะคะ แล้วก็ต่อมาเลยเดี๋ยวนัท จะให้ดูด้านหลังนะคะสำหรับตัว Raptor นะคะ ด้านหลังจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันรู้สึกว้าวมากๆ เพราะว่าเขาได้ดีไซน์ออกแบบใหม่ที่สวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว เปิดด้านหลังตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวโลโก้ มีกล้องถอยหลังให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจะเรียกว่าเป็นอะคริลิกก็ได้เนาะ ก็จะเป็นตัว Raptor แบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นตัวปั๊มตัวนี้จะเป็นคำว่า Ranger และที่รู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้มีท่อคู่เลย ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ ก็จะเป็นท่อคู่สองข้างแบบนี้ แล้วก็จะมีห่วงนะคะ ตรงนี้จะเป็นห่วงลากจูง ก็จะมีให้2ห่วงแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เสียงแบบเร้าใจมากๆ เพราะว่าคันนี้สามารถปรับเสียงได้4ระดับนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้กัน สำหรับตัว Raptor นะคะ กุญแจเราจะให้มาแบบนี้เลยนะคะ กุญแจก็จะเขียนคำว่า Raptor อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนัดก่อนที่จะไปฟังไปดูด้านในกันนะ เดี๋ยวนัดจะลองสตาร์ทเครื่องนะคะแล้วให้ฟังเสียงท่อระดับแค่แบบสตาร์ทนะ ไม่ได้แบบเหยียบคันเร่งนะคะ อุ้ย นี่เลย ถ้าสังเกตนะคะ จะแค่นี้เนาะก็คงจะแบบพี่ๆก็คงจะได้ยินนะคะ แค่สตาร์ทรถตัวนี้ก็รู้สึกว่าเสียงมันเร้าใจมากๆแล้วนะคะ และเรามาต่อกันที่ด้านในของตัว Raptor กันเลยนะคะ ซึ่งนัดขึ้นมานัดก็รู้สึกว่ามันว้าวมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบการใช้งานแบบครบครันมากๆเลยนะคะ และที่นัดชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือมีคำว่า Raptor สีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ส่วนคอนโซลกลางนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือดีไซน์ใหม่ได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าเป็นคลิปเนาะสีแดงตรงนี้ มันเพิ่มความสปอร์ต ความแบบหรูหราให้กับลูกค้ามากๆเลยเนาะ และต่อมานะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านั่นเองสำหรับตัวนี้เนาะซึ่งถือว่าแบบหรูหราแล้วก็พื้นที่การใช้งานนะคะค่อนข้างที่จะแบบกว้างมากๆมี wireless charge มีช่องวางแก้วมาแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวปรับโหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น C H 4 L นะคะแล้วก็ 4A แล้วก็ 2H นะคะก็คือสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยส่วนในเรื่องของตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ใช้สอยคือแบบใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีช่องไฟให้ด้วยก็เป็นช่องไฟ12โวลต์ตรงนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะแบบถือว่าแบบสวยหรูสมราคา1.8 ล้านมากๆเลยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเนาะเป็นเบาะหนังแบบ Alcantara เนาะเป็นเหมือนหนังกลับนะคะแล้วก็เป็นเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงตรงนี้เป็นคลิปสีแดงแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวเบาะตรงนี้ค่ะนัทชอบมากๆเลยเพราะว่ามันเหมือนว่านั่งแล้วรู้สึกว่าเขาโอบตัวเราทำให้แบบรู้สึกว่านั่งแล้วก็ขับขี่รู้สึกถึงความปลอดภัยได้เลยนะเพราะว่าข้างๆเนี้ยค่ะเขาโอบตัวคนขับหรือโอบตัวคนนั่งได้แบบดีมากๆแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือตรงเบาะตรงนี้ค่ะตรงเนี้ย ดูตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เป็นแข็งๆอ่ะแล้วก็จะเป็นคำว่า Raptor ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor มากๆถือว่าสวยมากยอมรับเลยว่าสวยมากนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้ เป็นตัวปรับ เขาเรียกอะไรนะเป็นตัวคล้ายๆตัวต่อไฟเนาะสวิตช์เขาเรียกนะสวิตช์แบงค์ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่นตาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมาให้ครบเลยตัวนี้ก็จะมีกระจกให้กับลูกค้าด้วย ถือว่าออกแบบสวยมากๆสวยมากเนาะถ้าเป็นตัวนัทจะรู้สึกว่ามันสวยจริงๆนะเดี๋ยวนัทพาไปนั่งด้านหลังบ้าง สำหรับด้านหลังนะคนนั่งหลังเห็นจะเป็นรถกระบะที่สูงแล้วก็ดูแบบเป็น4ประตูเนาะดูแบบจะนั่งเหมือนไม่สบายแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าคนข้างหลังนั่งได้สบายมากแล้วก็คือเบาะกว้างแล้วก็มีช่องแอร์นะคะก็ซึ่งเป็นแอร์หลังมีช่องไฟสามารถเสียบไฟบ้านได้นะคะแล้วก็จะมีช่องนี้ก็เป็นช่องที่เสียบ USB หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรหัว Type C ให้กับลูกค้าด้วยนะคะต้องบอกเลยว่า รู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลยแบบสมราคาสมทุกอย่างเลยเนาะสำหรับตัว Raptor คันนี้ก็เรื่องระบบฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวนัทจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะให้พี่ๆดูเนาะอันนี้นะแค่อธิบายคร่าวๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Raptor ที่นัทได้รีวิวไปนะคะนัทบอกว่าอันนี้แค่แบบนัทรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะคะและเดี๋ยวฟังก์ชันหรือว่าเจาะลึกระบบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนัทจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้กับพี่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะที่ดูคลิปนัทจนจบนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับพี่ๆนะคะและเดี๋ยวมาชมนัทในคลิปต่อไปนะคะว่านัทจะมารีวิวในเรื่องของอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ